สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เช้านี้ ลบเจ็ดองศาค่ะ วันนี้ลมหิมะ ทำให้หนาวเย็น อันนี้คือวิถีชีวิตนะคะ วันนี้พ่อบ้าน จุดเตาผิงในบ้านนะคะ เตาผิงนี้เป็นเตาผิงใหญ่ จุดวันนี้แล้ว พรุ่งนี้เว้นวันหนึ่งไม่จุด เพราะว่าใช้ฟืนเยอะมาก จะช่วยประหยัดไฟได้เยอะเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดฮีตเตอร์ ลบเจ็ดองศานี้เตาผิงเอาอยู่ค่ะ ไฟบ้านเขาจะเป็นไฟเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็อุ่นด้วย เป็น พอเป็นถ่านแล้วจะทำให้อุ่นได้นานค่ะ ต้นไม้สนบ้านเขาพอทำเสร็จแล้ว อันนี้เป็นพัดลมเกิดจากเทคนิคของพ่อบ้านนะคะ เราก็จะเอาถ่านมาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาตัวนี้มาตั้ง อันนี้พัดลมไอน้ำ เอ้ย ขอโทษค่ะ พัดลมความร้อนนะคะ พัดลมความร้อน เอานี้มาตั้ง พื้นนี้ร้อนแล้วพัดลมนี้ก็จะพัดไออุ่นเข้าภายในห้องค่ะ ห้องโถงก็ช่วยได้เยอะค่ะ
Panna tuo luukku, se ei lähde vetämään. Se tekee lämmöstä sähköä se.
ใส่กระดาษอีกใช่ไหม เวียดละลิซาปั๊บไปเลย
Niin kun ei lähde se.
มันจะซ้ำหมดตะ
Se panna tuo luukku, että se saa nopeuttuu se veto, niin se paremmin syttyy sitten.
Isi katsoo เทคนิค Tämä.
Mm.
Valo on auki, sitten näkyy. อันนี้เป็นเตาผิงสมัยเก่านะคะ เท่ากับอายุบ้านเลย ก็จะมีเทคนิคของเขา ข้างบนนี้เวลาจุดต้องมีที่เปิดนะคะ ต้องใช้ตัวนี้ คันโยก เปิดอากาศก่อน อันนี้เทคนิคของเขา เตาผิงสมัยเก่า โยแล้วตะมะเวียละ
Niin, tästä ilman, korpausilman ottaa tästä.
อันนี้คือ ท่ออากาศนะคะ เวลาเราจุดเราต้องเปิดตัวนี้ อากาศจะทำให้ดันลมข้างในทำให้ไฟจุดง่าย แล้วก็ตะมะเวียละถ้าเสร็จแล้ว เอาตะลุกกุโปย
Niin ne hiilet vejetään sinne.
โย ถ้าเสร็จแล้วก็อันนี้คือที่พักของถ่านนะคะ ถ่านก็จะเอาถ่านเกียร์เกียร์ถ่านมาไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เราสามารถทำอาหารได้นะคะ ทำผัดต้มแกง เป็นไฟเป็นเตาไฟถ่านอีกชนิดหนึ่ง กี้ข้าวจี้ก็ได้แล้วจ้า <laughs> กี้ปลาหมึกก็ได้ค่ะ กี้ปลาแห้งปลาหัวตัดค่ะ เตาอันนี้ดีมาก ล่าชอบมานั่งอยู่ข้างเตา มันเวลาเขาเรียกว่าเตาผิงไหม มานั่งไฟเวลาหน้าหนาว เราก็จะมีเทคนิคนี่ด้วย เวลาเสร็จแล้วเราก็ปิดเตา นี้อ่าโอเค
Tässä on tämän, sen takia näitä monta,
เออเอาออกสิสิก็เก็บอยู่
näitä tämmöisiä. Tuota,
อันนี้จะมีหลายอันนะคะ อ่า มีหลายวงเขาเรียกว่าตามตามก้นหม้อ หม้อใหญ่ หม้อเล็ก หม้อน้อย ก็จะเอาออกตามวงค่ะ เนี่ย ดีดีอยู่
siinä on monen,
อยู่
se on sen takia näitä, että kun kattiloita on monen kokoisia.
อืม
Ja silloin vanha aika, niin se oli tämä kattila pyöreä pohjainen.
อ๋อ จ้ะ
Ja se istui tuohon hyvin.
อยู่
Sitten eri kattilan koko.
อ๋อจ้ะ
koko.
อันนี้เขาก็จะมี อ่า เขาเรียกว่าวง วงแหวนตามก้นเตานะคะ มันก็จะมีขนาดเตาเล็ก ใหญ่กลางเล็ก ดีดี ล่าชอบ ล่าชอบทำอาหารตอนที่พ่อบ้านทำเตาผิงเสร็จแล้ว ล่าก็จะจอบนะคะ แล้วก็จะแช่ข้าวเหนียวไว้ แล้วก็จะมาจี่ข้าวตรงนี้แล้วค่ะ แล้วก็จี่ปลาหมึก กินกับปลาแดกบองแซ่บแซ่บ ขอบคุณนะคะสำหรับเช้าวันนี้เข้ามาชมวิถีชีวิต พ่อบ้าน ฟินแลนด์ ที่มี บ้านพักส่วนตัวแล้วก็ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าแก่เกือบร้อยปีนะคะหลายบรรพบุรุษเลยแล้วเขาเป็นรุ่นสุดท้าย แล้วก็ ต่อไปถ้าน้องแคทก็ยังอยู่ที่นี่ไม่ไปอยู่ในเมืองก็จะเป็นน้องแคทรุ่นสุดท้าย น้อยนักน้อยหนาจะเจอเตาผิงแบบนี้นะคะส่วนมากก็จะเป็นทำเป็นแบบสมัยใหม่ แต่พ่อบ้านอนุรักษ์ไว้แกไม่เปลี่ยนค่ะ แกยัง อนุรักษ์ เตาผิงธรรมชาติ ไว้ให้ลูกหลานดู แบบโบราณนะคะ ขอบคุณนะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Laa laa ชีวิตต่างแดนก็นำเสนอ จุดเล็กๆน้อยๆพอให้เพื่อนๆ ได้ดูได้ชม ล่าว่าอีกชีวิตหนึ่งในเมืองนอกก็จะมีหลายมุมมอง ขอบคุณทุกท่านนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่